อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะกระจกเงาอะค่ะ
ครับ
มีข้อดีหรือข้อเสียในการระวังที่จะต้องติดตั้งยังไงบ้างคะ
ครับ เพราะกระจกเงา
ค่ะ
เขาจะตั้งไว้ในห้องน้ำหรือห้องแต่งตัว
อืมค่ะ
เพราะงั้น ห้องนอนเนี่ยเขาจะไม่นิยม
ค่ะ
ไม่นิยมมี
ไม่มีกระจกเงาในห้องนอนค่ะ
กระจกเงา หรือห้องโถงห้องกินข้าว
ค่ะ
ห้องที่ใช้สอยเกี่ยวกับอย่างอื่น
ค่ะ
ก็จะไม่ติดกระจกเงา
อืม การที่ในห้องโถงหรือห้องนอนมีกระจกเงานี่จะทำส่งผลไม่ดียังไงคะอาจารย์
ครับ เพราะว่า ข้อแรก ไอ้กระจกเงาเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราเดินเข้าเดินออก
ค่ะ
จะเก็บภาพเรา
อืม
เข้าไปในที่กระจก
ค่ะ
เพราะงั้น เวลาไม่ได้ คิดอะไร
อืม
คือเผลอๆเห็น ภาพอยู่ในกระจก
อืม
ก็มันก็จะตกใจ
อ๋อเหมือนกับมันมี
มันเป็นตัวหลอนนะ
หลอกมีปิดตัวหลอนๆอยู่ใช่ไหมคะ
ตัวหลอกหลอน
อ๋อแล้วจะส่งผลด้านสุขภาพยังไงคะ
เพราะฉะนั้น เพราะงั้น ถ้าถูกหลอนบ่อยๆเนี่ยนะ
ค่ะ
สุขภาพจิตจะไม่ดีละ
อ๋อแล้วส่งไปถึงเรื่องสมองเลยไหมคะอาจารย์
ส่ง
อืม
ทำให้สมองปั่นป่วน ทำให้สมองนี่วุ่นวายละ
อืม อืม แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในห้องนอนบางครั้งห้องนอนมีข้อจำกัดอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ
บางทีห้องนอนก็จะมีกระจกเงาตัวห้ามที่สุดของกระจกเงาที่อยู่ในห้องนอน ถ้าเราจะมีในห้องนอนได้อะค่ะกระจกตรงเนี้ยควรจะอยู่ตรงไหนคะ
ครับ กระจกตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ห้ามตั้งขึ้นตั้งตรงไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วส่งมาเห็นที่เตียงนอน
อ๋อค่ะ
เพราะงั้นเขาจะต้องหลบไปข้างๆ
ค่ะ
ที่ตรงไหนไม่เกี่ยวกับเตียง
ค่ะ
ครับ เพราะงั้นถ้าไปเก็บภาพจากเตียงเข้ากระจก
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่นิยมกัน
อืม ถ้ากรณีที่ในห้องนอนเรามีกระจกเงาอยู่แล้วนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วเราจำเป็นต้องใช้เราสามารถใช้ผ้าม่านมาปิดไว้ แก้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็
แล้วพอเราจะใช้เราก็เปิดผ้าม่านออก
ครับ ก็มีคนทำแบบนี้เหมือนกัน
อื ม
เพราะมันจำเป็น
ค่ะ
นะ เพราะงั้น เวลาเขาใช้เขาก็เปิดม่าน
ค่ะ
แล้วเวลาไม่จำเป็นเขาก็ปิดม่านไป
อืมแต่ถ้าไม่จำเป็นควรที่จะเอาแผ่นกระดาษฝ้าหรือแผ่นทึบแสงไปปิดเลยจะดีกว่าใช่ไหมคะ
คือมีแผ่นผ้าเนี่ยดึงมาปิดก็ใช้ได้ละ
อ๋อค่ะ
เพราะขอให้ไม่มี ภาพเข้าไปในกระจก
อืมไม่มีการสะท้อนภาพเข้าไป
เพราะ ใช่
อืม
เพราะบางที เงากระจกนี่ ทำให้ คนที่พักอยู่ในนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตกใจได้
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ